โอเคนะจูเนียร์โอโมมิกกี้ <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปคลินิกกัน เดี๋ยวตาจะขับรถละ เราจะรีบไปรีบกลับโอเคครับทุกคนไปคลินิกแล้ว ทุกคน ตอนนี้ถึงคลินิกแล้วถึงแล้วจ้ะเด็กๆ เด็กๆถึงแล้ว โอเค สดใสกันโอเคนะ ตอนนี้เข้ามาถึงคลินิกข้างในแล้ว พอดีหมอมีเคสแมว เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวค่อยออกมา รอก่อน หมอเขายังไม่ว่างเดี๋ยวนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็กลับแล้วโอเค ดูนิ่งกันหมดเลยนะรอคุณหมอก่อนเดี๋ยวคุณหมอไปเคลียร์แมวอยู่รอคุณหมอก่อน ยังไงโอ้มิกกี้แหมทำตัวเรียบร้อยนะพวกเธอนี่ แหมปกติตุ้มตั้มตุ้มตั้มดูทำหน้าทำตาดิ ทำตัวเรียบร้อย เดี๋ยวรอตอนนี้รอคุณ โอเค
เจ็บตัวนะลูกมา
ทุกคนนี่คือโอโม่นะ โอโม่เปลี่ยนไปไหม เนี่ยเวลาเขามาหาหมอเป็นอย่างเงี้ยทั้งสามตัวนะทำตัวนิ่ง เรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวไปบ้านนะตุ้มตั้มตุ้มตั้มดูโอโม่ดิ นะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน ยังไงรอก่อนเนี่ย มิกกี้ หูรีบเป็นหมดเลยนะ
นี่นะ
ตอนนี้ขึ้นเตียงรอ สามเทพ เห็นไหม คุณตาอยู่นี่ไม่ต้องกลัวคุณตาอยู่นี่รอก่อน โอโม่เฮ้โอโม่คนเดิมไหมเนี่ย <laughs> จูเนียร์ กับโอโม่โอโม่คนเดิมไหม แต่ก็ดีนะทุกคนเขามาอย่างเงี้ยให้เขานิ่งเงี้ยไม่งั้นถ้าเกิดเขาดีดมันอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะลำบากไง เขามาเหมือนเด็กน้อยเลย เหมือนเด็กน้อยเวลามาโรงเรียนมาข้างนอกอะ คุณหมอใกล้มาแล้ว คุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอมาแล้วไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ขึ้นรถกันแล้ว อากาศข้างนอกร้อนกลางวันนะ โอเค ก็อยากกลับบ้านกันแล้ว บอกเขาง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้ว ฉีดยากันไม่ร้องเลยนะ วันนี้ก็ ซื้อยาให้ มาเวลแล้วก็ ซื้อยาแก้เห็บหมัดให้แจ็คสันด้วย โอเคกลับแล้วครับทุกคน ตอนนี้ถึงบนเขาแล้ว เด็กๆมารอกันเพียบเลย เดี๋ยวฉันลงกันฉันลงกัน มาวินฉันลงกัน โอเคโอเคจ้ะ โอเคจ้ะโอเคจ้ะ โอเคจ้ะไปไปไป
โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย ขอเพียงใจไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกลกัน แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่ห่าง ผ่านคืนวัน ทุกช่วงเวลาไม่เคยจาง สองมือยังสอดประสานไม่ไหววัน แดดลมฝน จะทุ่มทับซ้ำทุกวัน สองเรานั้นยังมีกันดังสัญญา นานานานแต่รักยังคงงดงาม แม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้ง ร่องรอยไว้ ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน ออบชีวิตด้วยรักและความผูกพัน มั่นคงนั้น ตราบฟ้าดินมาลาย
เอาโนะนอนที่ไหนเอ้า โนะนอนอยู่มุมโน้นมองไม่เห็นโนะ เธอถอดเสื้ออีกแล้วนะโนะ เจสันนอนที่ประจำเขานอนมุม ขวา เมื่อกี้เปลี่ยนที่ ตรงนี้เคยเป็นที่ของใครนอน ที่โนะ โนะไปนอนอยู่ริมโน่น ส่วนมาเวลก็นอนเปลี่ยนที่ ส่วน นำโชคมานอนข้างบน คุณชายนำโชคนอนบนเตียง ส่วนพี่มาก็นอน วันนี้เป็นยังไงกันบ้างอ่ะวันนี้ ฉันได้ยินเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย ฉันไม่ได้ออกมานะ อาจจะมีอะไรจะฟ้อง สะกิดตาคืออะไร นำโชคสะกิดอะไรอ่ะ ต้องทำตัวเรียบร้อยนะ นี่มันดึกแล้วฉันก็ง่วงนอนแล้วพวกเธอ เสริมต่อ พี่มาที่ประจำเขา ข้างบนนี้ก็มีที่ตัวข้างบนนี้คือ น้ำโชคนอนนอนเลยน้ำโชคนอน นอน อะไรเมื่อกี้ หลับตากันซะ จะฟังนิทานไหม ฟังนิทานก่อนนอนไหม พวกเธอฟังกันไหม ฉันจะเล่านิทาน กระต่ายกับเต่าดีไหม <laughs> น้องบอกว่า ฟังตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม จะฟังกันไหมอ่ะ ฉันจะเล่านิทานให้ฟัง กระต่ายกับเต่า มีใครฟังมั่งไหม น้ำโชคฟังไหม ไว้เล่าวันหลังวันนี้ตาง่วงนอน ง่วงนอนอ่ะ ง่วงนอนแล้วพวกเธอ อะไรของเธอ นอนลงนอนลง เธอใจดังเป็นนะมาเวล หญิงมองคอน <laughs> คือขอบคุณตาระเบียบ นี่แหละนะเป็นระเบียบก็น่ารักเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนอนคนละที่คนละทาง แจ็คสันก็เสริมหล่อ เมื่อกี้ ส่วนน้องหญิงน้องหญิงวันนี้สวยน้องหญิงสวยเหมือนฮิปฮอปอะตาว่าเหมือนฮิปฮอปนี่นะใส่ชุดนี้ ให้เมื่อกี้ใส่ไหม <laughs> หญิงเลมอง อะไรมาเวลลุกมาทำไม นอน จะไปกินน้ำเหรอ ลงไปนอน มาเวลนอนตรงมุมก็ได้ไป นอนตรงมุมไป นกออกมานอนตรงนั้นนะนอนมุมซะ เอานอนนี่มาเวลนอนเข้านอน มาเวลนอน นั่นแหละนอนตรงนั่นแหละมุมน่ะ ดีมากเด็กๆน่ารักเชื่อฟังตาจะพี่มาร์กจ้ะลืมทัก นอน นอนกันซะแล้วก็นอนเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยน่ารัก นะทุกคน ก็แต่ละคืน ก็ตอนนี้เด็กเจ็ดประจันบานก็เข้าประจำตำแหน่งของหมดแล้ว นี่ก็พี่มาร์คอยู่ตรงปลายเตียง ตรงนั้นมาเวล นาโนะ น้องหญิง แม็กกี้ แล้วก็ น้องแจ็คสัน แล้วก็นำโชค โอเค Good night ราตรีสวัสดิ์ครับ
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโต มีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้โอ้วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่นโอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตายในนิทานบทสุดท้ายของเรา โอ้ เจ้าชายของหมา ทั้งเจ็บ ความรักของเธอไม่เคยจางหาย แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอ ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจ ของวายุ ทุกตัวจะอยู่ ตลอดไป